ครับก็สวัสดีในคลิปนี้นะครับ เรามาทำการตรวจซ่อมไมโครเวฟ Toshiba นะครับ มาด้วยอาการไม่ร้อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทดสอบกันก่อนนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ โอเคเรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ แก้วน้ำ1แก้วนะครับ วัดอุณหภูมิได้ 26-27 องศานะครับ อุณหภูมิปกติครับ ทีนี้เอาเข้าเครื่องครับ นะครับ โอเคเสียบปลั๊กนะครับ ไฟเข้านะครับ กดปุ่มเข้าไปนะครับ1ปุ่มสัก ไม่ถึงนาทีครับ ลองดูก่อนว่ามีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ครับพอแค่นี้ก่อนเรามาทดสอบครับ ยิงปุ๊บ ยัง27เท่าเดิมนะครับ แสดงว่าหัวไม่ร้อนนะครับ เสียง ก็เสียงดังนะครับ การทำงานก็เสียงดัง ทีนี้เปิดฝาครอบออกมานะครับ เพื่อตรวจเช็คระบบนะครับ ดูภายในก็แผ่นไมก้าก็คือดำนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ทีนี้มาตรวจวัด หัวแมกนีตรอนนะครับ ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่เสียงร้องติดนะครับ ในที่นี้อาจจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะว่าผมตัดเสียงแล้วก็บันทึกเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าเสียงค่อยมาก ถ้ามันช็อตลงกาวนะครับ วัด มันจะลองติดนะครับ วัดขั้ว จับกาว1ขั้ว แล้วก็จับที่หัวแมกนีตรอนทั้ง2ขั้วนะครับ ถ้าขั้วใดขั้วหนึ่งช็อตก็จะร้องลงกาวติดนะครับ ในที่นี้ ร้องนะครับ หัวแมกนีตรอนช็อตเรียบร้อยนะครับ เราทำการถอดหัวออกมานะครับ วัดดูอีกรอบครับ จิ้มกาวไป1เส้น แล้วก็วัด ตัวนี้นะครับ มันช็อตแล้วครับ เดี๋ยวดูชัดๆครับ มันจะขึ้นตัวเลขนะครับ ก็คือช็อต ช็อตทั้งสองขั้วนะครับ ให้ดีก็คือเปลี่ยนทั้งหัวแมกนีตรอนเลยครับ อันนี้คือแผ่นไมก้าที่ดำและชำรุด มันจะทำให้การหักเหของรังสีไม่ดีนะครับ รังสีไม่ใช่ คลื่นความร้อนที่หัวแมกนีตรอนทำออกมาไม่กระจายไม่ดีนะครับ เบอร์ อันนี้คือเบอร์ของ หัวแมกนีตรอนครับชาร์ป ยี่ห้อชาร์ปนะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะ ลองเปลี่ยนปลั๊กเสียบดูนะครับ ตัวขาวๆนี่นะครับ มันจะมีอะไรเปลี่ยนอยู่นะครับ แต่ว่า มันจะไปยากตรงย้ำขั้ว2ขั้วด้านในนะครับ เพราะว่าเขาอาร์คมานะครับ แต่ว่าผมจะใช้ ตะกั่วบัดกรีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สายไฟรัดไว้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการทดลองทำดูนะครับ ทีนี้แกะออกมา นี่คือขั้วที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ตัดสาย2เส้นนั้นออกแล้วนะครับ แล้วก็แงะเอาขั้วเก่าออกมานะครับ มันจะมีปัญหาตรงเวลาเราประกอบ เพราะว่าเขาย้ำมาเขาอาร์คมานะครับ แต่เราจะใช้วิธีบัดกรีแทนนะครับ เพื่อทดสอบให้ดูว่าหัวใช้ได้ไหม ก่อนอื่นเรามาวัดว่า หัวช็อตหรือเปล่านะครับ ตัดออกจากขั้วแล้ว วัด ไม่ขึ้นนะครับ ตัวเลขไม่ขึ้นนะครับ ไม่ช็อตครับ ทั้งสองขั้วไม่ช็อตแสดงว่าใช้ได้ แต่จะมาช็อตที่ปลั๊กเสียบนะครับ สังเกตง่ายจะมีดำๆอยู่ข้างๆนะครับ ก็คือช็อตลงโครงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาแงะออกนะครับ แงะงัดออกนะครับ เขาจะย้ำมานิดนึงนะครับ แกะง่ายๆครับ งัดแงะออกครับ ทีนี้ก็ ดึงตัวย้ำออกแล้ว แล้วก็ งัดออกนะครับ บีบออกก็ได้หรือจะเจาะออกก็ได้นะครับ มันเป็นเหล็กสังกะสีบางๆนะครับ งัดทีนี้มันหลุดแล้วก็งัดออกมาครับ โอเคเรียบร้อยครับ รอยช็อตครับเบี้ยวเลย ทีนี้เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ เราจะทำการล็อกด้วย สกรูนะครับ จำนวน4ตัวด้วยกัน ครับ หาน็อตเตรียมไว้นะครับ สี่ตัวเล็กขันยึดเข้าไปนะครับ ตามภาพได้เลยครับ ก็ถือว่าแน่นนะครับสี่ตัวนี้ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ บัดกรีขั้วเข้าไปนะครับ เราไม่มีเครื่องอาร์คครับ เอาเป็นการบัดกรี บัดกรีให้ติดก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้สายไฟทองแดง พันไว้รอบอีกที แล้วก็เอาตะกั่วยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ เพื่อความแน่น นะครับ โดยประมาณนี้ บัดกรีให้ติดก่อนครับตัวนี้ โอเคประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วผมจะเอาสายทองแดงนะพันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาตะกั่วละลายใส่อีกนะครับ ตรงนี้ผมรัดไปก่อนลองมาวัดดูครับ ไม่ช็อตครับ ตัวเลขไม่ขึ้นนะครับ ใช้ได้ครับ ทีนี้ทำขั้วให้แน่นเสร็จแล้วก็ประกอบ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่องทดสอบดูนะครับ ปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ยัดเข้าเครื่องครับ ต่อไปลำดับต่อไปครับ ตัดแผ่นไมก้าให้พอดีด้วยนะครับ ตามรูปเดิม แผ่นตัวนี้ไม่แพงนะครับ ไม่กี่ตังค์ผมก็แต่ว่าลืมราคาแล้วซื้อมานานแล้วครับ ตัดให้เข้ารูปตามเดิมเขานะครับ ตัดง่ายๆครับกรรไกรธรรมดา แล้วก็ขีด วาดรูปไปก่อนนะครับ ค่อยตัดไปตามรูป นะครับ ตัดไปตามรูปที่เราขีด พยายามอย่าบิดหักนะครับ ไม่งั้นก็ขาด เร็วเหมือนกัน ครับผมตัดไปเรื่อยๆตามรูปแบบ เป๊ะครับเหมือนตัวเดิมเป๊ะ โอเคครับครบทุกจุด ลำดับต่อไปเราจะ เอาไปใส่ในเครื่องนะครับ โอเคอันนี้เอาหัวแมกนีตอนใส่ก่อนนะครับ ยึดน็อตตามที่ถอดมานะครับ ให้เข้าที่เดิม
ยึดน็อตเรียบร้อยนะครับยึดส่วนประกอบที่เราถอดออกมาที่แรกนะครับ
เรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ
ให้ครบแล้วก็ใส่ สายไฟเข้าที่ปลั๊กไฟนะครับ
อ่างอื่นปกตินะครับไม่มีอะไรเช็คเรียบร้อย ใส่แผ่นไมก้าเรียบร้อยครับสวยงาม ทีนี้รังสี จากหัวแมกนีตอนก็จะออกมาดีสม่ำเสมออาหารจะสุกพอดีครับ โอเคขั้นตอนต่อไปใส่ฝาครอบเข้าไปครับ ใส่ฝาครอบเข้าไปอย่าเพิ่งขันน็อตก็ได้ครับเพื่อเราทดสอบดูก่อนนะครับ ลำดับต่อไปครับทดสอบครับ โอเคครับตัวนี้ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงผมเอาน้ำใส่ในเครื่องแล้วนะครับ เดินเครื่องครับ เสียงจะเงียบกว่าเดิมนะครับ โอเคลอง ยิงอุณหภูมิดูนะครับทีนี้ ปรากฏว่าอุณหภูมิ 80 องศานะครับก็ร้อนนะครับร้อนจนเดือดเลยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นอยู่นะครับ ก็ถือว่าผ่านใช้ได้นะครับก็หัว แมกนีตอนชำรุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเปลี่ยนหัวใหม่จะดีกว่าครับไม่กี่ตังครับ ก็สรุปก็คงจะมีอาการเพียงเท่านี้นะครับที่ทำให้ดูก็ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่านใดจะลองดัดแปลงใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม